สวัสดีนะผมสำหรับ อี พี นี้ก็จะมาสอนติดตั้งชุดกลองเพิ่มเติมนะ ตัวนี้เป็น Hard Rock นะครับเพื่อนๆ ซึ่งต้องใช้คู่กับ plugin EZdrummer นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเจ้า Hard Rock นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกขวาเลือกเป็น Extract Here นะครับผมก็คือแยกไฟล์ลงที่นี่นะครับ ก็จะได้ตรงนี้มานะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผมนี่นะ ก็จะมีสองโฟลเดอร์เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นผมจะเปิดขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะผม ก็เปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมานะเพื่อนๆสำหรับสำหรับหน้าต่างที่สองนี้ผมจะเข้าไปที่ Drive C นะครับ แล้วก็เข้าไปตรง Program Files แปดสิบหกนะครับ ผมจะเข้าไปตรง Common File นะผมนี่นะ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะเพื่อนๆ จากนั้นผมจะเข้าไปตรง Toontrack นะผมนี่นะ แล้วก็เข้าไปตรง EZdrummer นะเพื่อนๆนี่นะครับ จากนั้นผมจะกลับมาที่หน้าแรกนะก็ทำการคลิกขวานะครับ ตรง Hard Rock เนี่ยนะผมเลือกเป็น Copy มาเลยนะเพื่อนๆผมนี่นะ จากนั้นก็มาคลิกขวาตรงหน้าที่สองนะ Toontrack EZdrummer นะครับ คลิกขวาแล้วกดปุ่ม Paste วางไปเลยนะผม จากนั้นนะกดปุ่ม Continue ไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆก็เข้าไปตรง MIDI นะครับในหน้าที่สองนี่นะครับ ก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะผมนี่นะ จากนั้นนะครับให้ทำการมาที่หน้าแรกนะครับ ให้ทำการเข้าไปที่ MIDI นะเพื่อนๆผมนี่นะ แล้วก็ให้เลือกทั้งสองตัวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ คลิกขวาแล้วเลือกเป็น Copy เลยนะผมนี่นะ แล้วก็มาที่หน้า Toontrack EZdrummer นะครับ หน้าที่สองนะครับ ก็ทำการคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆแล้วกดปุ่ม Paste ไปเลยนะครับผม จากนั้นกดปุ่ม Replace ไปนะครับผม ที่เครื่องหมายถูกนะแล้วก็กดปุ่ม Continue ไปเลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมจะเข้าไปที่ Drive C นะเพื่อนๆผมนี่นะ แล้วเข้าไปตรง Program Files เอ็กซ์แปดสิบหก นะครับผมก็ลากบาร์ด้านหลังลงมานะ แล้วก็เข้าไปตรง Toontrack นะผม เข้าไปตรง EZdrummer นะเพื่อนๆผมนี่นะ ก็ให้ทำการคลิกขวาตรง EZdrummer dot exe ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ คลิกขวาแล้วเลือกเป็น Run as Administrator ไปเลยนะเพื่อนๆนะผมนี่นะ เมื่อมีต่างได้ขึ้นมากดปุ่ม Yes ไปเลยนะครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อมาถึงหน้าต่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่สีส้มเหลืองๆนะครับ ที่เขากำลังโหลดอยู่นี่นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เลือกเป็น Hard Rock นะครับ เพื่อนๆนี่นะ Hard Rock อยู่นี่นะครับ ก็เลือกเป็น Original Mix นะครับผม แล้วคอยสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็นี่นะชุดกลอง Hard Rock ก็มาแล้วนะเพื่อนๆผมนี่นะ ก็รอให้เขาดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะเพื่อนๆผมนี่นะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปตรงเบราว์เซอร์นะจะมี pattern ต่างๆนะอันนี้มีตรง search ก็มี pattern นะแล้วก็มีมิกเซอร์ด้วยนะเพื่อนๆผมนี่นะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปที่ search ดูนะผมจะลาก pattern มาสักหนึ่งชุดนะครับผมนี่นะ อันนี้ผมก็ จะลองเล่นดูนะครับผม ก็กดปุ่มวนตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วกดปุ่มเล่นไปเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะผมนะ มิกเซอร์ก็สามารถปรับค่าต่างได้นะผม เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปที่เบราว์เซอร์นะเพื่อนๆผม Hard Rock จะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆผม เดี๋ยวลองเลือกอีกสักหนึ่ง pattern นะผมนะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกปรับได้เลยนะ โอเคนะผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็จะมาสอนเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมไปพบกันใหม่ใน อี พี หน้าเลยนะครับ